จริงเปล่า วันนี้แม่ทำอะไรให้กินครับ
ข้าวผัดใส่กุ้งแครอท
คือกินกุ้งไปหมดแล้ว เดี๋ยวได้ข้าวเปล่าใช่ไหมครับ
แม่ก็ต้องกินข้าวทำไมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องกินข้าว
แต่ก็โตก็แม่อุตส่าห์ทำให้กิน
เดี๋ยวก็เข้าไม่ได้หรอ
ฮะ
เดี๋ยวก็เข้าไม่ได้หรอ
ได้ แต่ควรจะกินให้หมดไงลูก แล้วเอลกินหมดไหม กินหมดหรือยัง ไม่หมดเหรอ ง่ายเฟลจะกินหมดแล้วเนี่ย อีก2คำ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เฟลจะกินข้าวหมดจานไหมครับ ครับเพราะว่าวันนี้แม่ให้เขาเยอะมากครับแล้ววันนี้เขากินน้อยครับวันนี้ เหลือ2คำสุดท้ายแล้วว่าเขาจะกินหมดไหมครับ เราเป็นกำลังใจให้เฟลกันนะครับ ลุยลุยลุย mission นี้จะสำเร็จไหม ภารกิจนี้จะสำเร็จไหมครับ ภารกิจกินข้าวหมดจานนะครับ มาแล้วครับคำแรกครับพ่อให้เขากินแค่2คำพอ เดี๋ยวจะมีคำต่อไปนะครับ ต่อไป คำที่2นี่คือคำที่2ของไอเอลนะของไอเฟลนะครับ
ไอ
เนี่ยจำชื่อผิดถูกนะครับเนี่ยชื่อใกล้เคียงกันมากเลย2คนนี้ โอเค เขาให้กินจริงๆต้องกินให้หมดนะเพราะนี่ มีคนเขาดูอยู่นะเนี่ย
อิ่มแล้ว
กินหมดได้ไหมครับ ฮะ
ไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอาอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็พอแล้วงั้นถ้ากินอิ่มแล้วกินน้ำให้หมดได้ไหมครับ
ได้
โอเคกินน้ำหมดได้
น้ำมะพร้าว
เคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวหมดแล้วค่อยกินอย่างอื่น นี่ส่วนคนนี้กำลังเล่นเกมบวกเลขอยู่นะครับ
อะไรอะ อะไรนะ
เกมบวกเลขอะ
11 ลบ 3
เขาบอกว่าอะไรนะ
พ่อไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
11 ลบ 3 เท่ากับเท่าไหร่
ได้ 8 ได้8ป่ะ
ได้8 8 8
แสดงว่าฟังผิด17 ลบ 3ก็14สิ
14 14 14
ถูกต้อง ถูกต้องฉลาดจริงๆ อ้าวมีแม่มานะครับ แม่มาจัดการไอเฟลนะครับ
กินยามาดิอ่ะ
กินยาสมาธิครับ กินยาเรียนเก่งครับ หนึ่งครึ่งเม็ด กินแล้วเผื่อจะเรียนเก่งครับ จริงไหมครับ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
มันไม่อร่อยแล้วอายา มันจะอร่อยได้ไงอายาใช่ไหม
ก็กินได้
เออไม่อร่อยอ่ะ
ต้องใส่น้ำเปล่าสิ กินคนเดียวหมดแล้วดูดิ
สดชื่นสดชื่น สดชื่นมากเลยครับวันนี้
เอ๊ะกินน้ำให้หมดลูก
โอเควันนี้แม่ยอมด้วยกินไม่หมดแต่แม่ยอมด้วยวันนี้ แต่ว่าวันนี้กินเยอะแล้วใช่ไหม กินเยอะแล้วใช่ไหมครับ เฟล
แวะอีกน้ำเปล่า
น้ำมะพร้าวอยู่นี่เอาบ่ นี่น้ำมะพร้าว กินได้ไม่มีหรอกน้ำลายอ่ะ
ไม่เอาขี้ปากขี้ปาก
เขาบอกว่าเขาไม่กินเพราะว่ามันมีน้ำลายน้องครับจริงๆไม่มีหรอกมีนิดเดียวเอง
เป็นขี้ปาก ไม่เอาอ่ะไม่อยากกินอ่ะ
เนาะทำไมใจร้ายจังเลย
เดี๋ยวไปน้ำลาย
ฝั่งนี้กำลัง ฟังนิทานอยู่ครับ
ด้วยเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านเดียวกัน